วิธีสร้างตัวเลือกใหม่ในข้อสอบชีวิต สวัสดีครับทุกคน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าตัวเลือกในชีวิตมีน้อยเกินไป วันนี้ผมจะมาเผยวิธีสร้างตัวเลือกใหม่ในข้อสอบชีวิต ที่จะทำให้คุณไม่ต้องติดกับดักแค่กอไก่ขอไข่คอควายหรือว่างองูอีกต่อไปครับ ผมมี ห้า วิธีสร้างตัวเลือกใหม่ในชีวิตมาแนะนำครับ หนึ่ง ตั้งคำถามกับสถานะปัจจุบัน ลองท้าทายตัวเองนะครับว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น สอง เรียนรู้จากคนที่แตกต่าง หาไอเดียใหม่ๆดูนะครับ จากประสบการณ์ของผู้อื่นครับ สาม ผสมผสานตัวเลือกที่มี ลองสร้างทางเลือกใหม่จากสิ่งที่มีอยู่บ้างนะครับ สี่ คิดนอกกรอบ ท้าทายสิ่งที่คนทั่วไปคิดว่าเป็นไปไม่ได้ดูครับ ห้า ทดลองทำสิ่งใหม่ ลองผิดลองถูกเพื่อค้นพบโอกาสที่ซ่อนอยู่ ผมอยากให้คุณลองคิดดูนะครับว่าคุณเคยสร้างตัวเลือกใหม่ในชีวิตที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนไหมครับ มันเปลี่ยนชีวิตคุณยังไงบ้าง มาแชร์ประสบการณ์ในคอมเมนต์กันนะครับ จำไว้ว่าในข้อสอบชีวิตคุณไม่ได้ถูกจำกัดแค่ตัวเลือกที่มีให้ คุณสามารถสร้างคำตอบของตัวเองได้เสมอครับ เป็นยังไงบ้างครับ อี พี นี้เราได้เรียนรู้ถึงวิธีสร้างโอกาสแล้วก็ทางเลือกใหม่ๆในชีวิตที่จะทำให้เราไม่ติดอยู่กับข้อจำกัดเดิมๆอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะเขียนข้อสอบชีวิตด้วยตัวเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับ สี่ ตัวเลือกลับในแบบทดสอบชีวิตจริงที่โรงเรียนไม่เคยสอนห้ามพลาดเด็ดขาดครับ